สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมาที่คริสตัลพาร์คนะครับ มามีธุระกับคุณสเตฟานนะครับ แล้วก็จะมาแดกชาบูกัน ชาบูร้านนี้นี่เขาว่าเจ๋ง แต่ผมงงอย่างหนึ่งคือคริสตัลพาร์คเนี่ย อาหารญี่ปุ่นเยอะ แต่ไอไอไอแบบเนี้ยมันคืออะไรวะ มันคือเกาหลีป่ะเนี่ย ฮะ แหมมีจับมงจับมือจับขอบ โอ้ตั้งไว้เฉยนะ <laughs> สวยทีเดียวนะครับ โอ้เกือบ ผมจะเดินไปทางนี้ดูดูทางดูทางแหมเหมือนกับ เหมือนกับเกาหลีอะผมอยากไปเกาหลีมากเลย เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอาหาร อาหารที่แบบว่าแปลกๆเยอะ เดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วก็จะถ่ายมาให้ดูแล้วกัน แล้วก็ วันนี้กินในไทยก่อนแล้วกัน แต่บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่น ร้านนี้เจ๋งตามมาดู และแล้วก็มาถึงร้านคาสึใช่ป่ะ
คัตสึชาบู
ทะสึชาบูบุฟเฟ่นะครับ ที่นี่ หัวละมีหัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับกับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เป็นเนื้อพวกเพิ่มพวกเนื้อเข้าไป มีเนื้อนิกิริวากิวด้วย อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่ผมไม่ทานเนื้อนะครับ ผมก็เลยจัดสามเก้าเก้าไปก็จะมีหมูมีไก่ มีปลาดอลลี่ มีแค่นี้แหละ แล้วก็มีเนื้ออีกตัวหนึ่ง ผมไม่ได้สั่งมา
เราไม่ชอบกินเนื้อ
ให้ดูหน้าตาน่ากินนี่น้องดาด้านะครับ น้องสาวผม ที่สามสาวที่เคยไปแดกเกลือผมอะวันนี้เขาว่างเขาเลยอยากมาแดกด้วย
วันนี้ขอกินดีบ้าง
นี่นะ ขอกินดีๆบ้างเหรอ
ขอกินดีบ้าง วันนี้ขอกินอาหารในห้าง
<laughs> อ่าหม่อมถนัดแดกนี่ปกติไม่ค่อยกินในห้างนะครับ แต่ว่าวันนี้พอดีคุณสเตฟานเขาอยากแดกชาบูก็เลยพาเขามากินร้านนี้ เพราะร้านนี้เนี่ย ราคาเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย แต่ผมว่าบรรยากาศ อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเนื้อจะหมูอะไรเนี่ยเขาโอเคเลยดูบรรยากาศข้างนอก มีต้นบันไซด้วย บันไซหรือบอนไซไม่รู้เออนี่สวยร้านเขาจัดแบบสไตล์ญี่ปุ่น นี่เราก็มานั่งอยู่ในห้องที่มันเป็น private หน่อยนะครับ
private
ก็นั่งในหลุมอะปกติผมไม่ค่อยเนี่ย นั่งในหลุมแบบนี้แหละ ก็ก็ดีผมชอบ แต่ปกติผมจะไม่ค่อยได้นั่งไงอ่ะวันนี้แดกกันเลยดีกว่า
อืม
ก็มี เอาผักใส่ก่อน ชาบูเนี่ย ต้องเอาผักใส่ก่อนนะฮะจำไว้
ได้กินแล้วดีใจ
เพราะว่า หักด้วย ไม่ใช้มือสิคะเดี๋ยวตีเลย
เดี๋ยวกลัวออกกล้องไม่สวย
ไม่เฮ้ยกองกองสนใจอะไร ใช้มือนี่หักอย่างนี้หักหักจับไม่ใช่ หักครึ่งค่ะ น้ำผักมันจะได้ออก หักครึ่งอย่างนี้อ่าหักครึ่งแล้วลงไป
อ๋อ อ๋อ
หักครึ่งจับหักครึ่งให้หมด ต้องหักนะ อ่า น้ำผักมันจะได้ออกเข้าไป อยู่ในเนื้อน้ำของชาบู ซึ่งชาบูวันนี้เขาก็ยังมีน้ำสุกี้ สุกี้ให้กินด้วย สุกี้ชาบู สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ คัตสึ เขาก็จะมีพวกของแดกด่วนให้ด้วยนะครับคล้ายๆกับบุฟเฟ่ไทยแหละ หมูกระทะ แต่ว่าเขาจะดีกว่าก็คือนี่อย่างนี้มีแตงกวาโล พันไส้ปูอัด อืม นี่ก็น้ำจิ้มถ้ามีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
อันนี้หนูต้องฉีกหรือว่าใส่เป็นต้น
หักไปเลยหักไปเลย
อย่างนี้เนาะ
หักจริงๆมันต้องหักตรงนี้หัก หักตรงแกนมัน
นี่ไงอันนั้นลืมหัก
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหักไปเถอะ หักไปมันจะได้หวาน อืมก็จะมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เต้าเจี้ยว น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้ม เอ่อซอสอ่ะน้ำจิ้มซอสของเขาผมจำชื่อไม่ค่อยได้หรอกของพวกนี้ ผมไม่รู้ว่าจะจำไปทำไมผมแดกอย่างเดียวผมไม่ใช่ คนที่ต้องมานั่งจำของพวกนี้ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ
ไก่ค่ะ
ไก่ทอด
เขาเป็นซอสหวานหวานราดอ่ะอืมนะ
อ่า อืม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเหมือนเป็นปลาไข่
ข้าวไข่อ่ะ
อืมลองชิมได้ว่า
อืม อ่ะ
ปลา
ลองเลย วิธีกินชาบูเนี่ย ก็คือต้องเอาไป ลวก แบบนี้
กินดิบได้ไหม
ดิบได้ กินดิบไม่ดีนะครับเพราะว่าหมูเนี่ยมันมีพยาธิเยอะ
เออทำไมแล้วทำไมเขาทานเนื้อดิบกันได้อะ
ไอเนื้อเนื้อเนี่ยพยาธิน้อย
เออ แต่หนูก็ไม่ค่อยนิยม
ต้องถามไอ้สเตฟานไอ้สเตฟานชอบแดกเนื้อ
แล้วไก่ล่ะ
ไก่มันไม่ได้มั้งไม่รู้ดิใครก็แดกกันนะนอกจากปอบ อ่ะลองจัดไป ข้าวกระเทียมด้วยนะครับ ข้าวกระเทียมเนี่ยที่เนี่ยผมมาทีไรผมชอบกินเนี่ยน้องจ๋ามาดิสิ พี่ขอกระเทียม กระเทียมอย่างเงี้ยถ้วยหนึ่งเนี่ยเออขอถ้วยหนึ่ง นี่อะไรเห็ดหอมอ่ามีเห็ดหอมมาให้ด้วยกับหัวหอมหัวหอมนี่ใส่เข้าไปเนี่ย
อย่าลืมไข่ตุ๋นนะคะยังไม่มาใช่ไหม
มันจะ ทำให้น้ำหวานมากนะครับ เห็ดหอมก็ใส่เข้าไป พวกผักเนี่ยมันต้องใส่เข้าไปก่อนนะ
อ๋อแล้ว
แต่ส่วนเนื้อเนี่ย
อ๋อเราก็ปรุง
เนื้อเนี่ยก็จุ่มเอา จุ่ม อย่าไปทิ้งไว้นะทิ้งไว้มันก็ มันจะสุกเกินไปแล้วมันไม่อร่อย ชาบูนี่ตามตามวิธีกินเขาก็กินแบบเนี้ย ไม่กินแบบบ้านเราบ้านเราไม่ต้องใส่กันหมดอ่ะผมก็กินอย่างนั้นอ่ะ
เอาไข่ใส่ตัวไหน
ผมกินหมดอ่ะ ไข่นี่ก็ทำเป็นน้ำจิ้มครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ เนี่ยไข่ไก่ ก็จิ้มได้ ถ้าบางบางสูตรจริงๆอ่ะอย่างอย่างชาบูหลายร้านเนี่ยเขาก็จะมีไข่ไก่ไว้จิ้ม นี่ผมจิ้มให้ดู ไข่ไก่ดิบนี่แหละ อืม อื ร้านนี้ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เป็นร้านญี่ปุ่นแท้ๆแต่ไม่มีหรอก ซีฟู้ดนี่มีแต่บ้านเราเท่านั้นแหละนี่ไข่ไก่ ก็ ลวกเสร็จก็จิ้มขึ้นมาแดกเลย อืม น้ำจิ้มสามรส อืมผมขอเข้ามาแล้ว กระเทียม เจียว กระเทียมทอดอ่ะเนี่ย อืมเหนียว
จุ่มใส่ไข่แล้วก็ไปลวกก็ได้
ร้านนี้เขา อร่อยนะครับในเรื่องของน้ำซุปอร่อยแล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นเลย อร่อยไหมดาด้า
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
ชอบน้ำจิ้มเขา
สามร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็ผมมาทีไรเนี่ย
ไม่แพงอืม
ผมไม่เคยเห็นเขาจับเวลาผมเลยนะ ผมกินกินเสร็จก่อนทุกทีอ่ะ เพราะผมไม่ได้นั่งแช่ไงผมมาแดก
อ๋อนี่เขามีเวลาด้วยเหรอคะ
ไม่รู้
ไม่น่าจะมีมั้ง
ถามให้ดูได้ ผมก็จะมาปรุงน้ำจิ้มหน่อยนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยไข่เนี่ยผมก็ใส่ พริกไทยเข้าไป นี่ใส่แม่หมดเลย
โอ้ยมะนาวก็ต้องบีบอย่างนี้
พริกไทย แล้วก็พริกเจ็ดสีนะครับ ใส่เข้าไปผมชอบกินรสจัด
พริกเจ็ดสีเผ็ดปะ
ไม่เผ็ดพริกญี่ปุ่นไม่มีเผ็ดหรอก
อืม
แล้วก็หอมซอย
ไข่ไก่
ไอ้น้ำจิ้มเนี่ยไอ้ไอ้น้ำจิ้มเนี่ยทัตสึทัตเอ้ยน้ำจิ้มอะไรนะ
ฮะคัตสึถูกแล้วค่ะ
ที่ ทัตสึเหรอ
อืม ผักไข่ไหมผักไข่
ชื่อร้านเหรอ
อืม
จำชื่ออะไรไม่ค่อยได้อะผมแดกเป็นอย่างเดียว
อืม
เอาอะไรกับผมมากไม่ได้นะครับ ผมหม่อมถนัดแดกครับผมไม่หม่อมถนัดรู้ ไข่ไข่
อืม น่าจะใช่
อะไร
แล้วเขาไม่เห็นเราเขาก็เลยออก น่าน่าจะมาอีกใช่ไหมคะ
มาค่ะเห็นเดินเข้าห้องน้ำแล้ว
อืมอืมนึกว่าเขาหาไม่เจอ
เตฟานเหรอ อ๋อเตฟานบอกเขาอยู่ในนี้ นี่ครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ชื่อเดียวกับร้านเลยเหรอ
คะ
น้ำจิ้มเนี่ย
อันตัวสีดำๆนั้นจะเป็นพอนสึค่ะ
พอนสึ
ค่ะตัวนี้จะเป็น
ชื่อร้านชื่อทัตสึ
ทาสึ
อ๋อคาสึ
ทาสึแปลว่าอะไร
นกกระเรียน
นกกระเรียน
นกกระเรียงว่า
มีวิชานกกระเรียนด้วย
แหม ก็เลย
อืม
เออดีนะพนักงานเขารู้จักความหมาย
เขาต้องรู้เลย
อืม
มันคือความใส่ใจของร้านเนี่ย เป็นพนักงานไม่ไม่รู้ว่า
อืม บางคนเขาไม่คิดว่าลูกค้าจะถามลึกขนาดนี้
เอาถามนี่ผมชอบถาม
อืม
อยากรู้จริง อยากรู้จริงอ่ามาแล้วครับ คุณสเตฟาน
เนี่ยค่ะ อืมกินไปก่อนเนาะ
เป็นเป็นส้มตำอะไรครับ
ปวดหลัง
วันนี้เราไม่มีอะไรครับ เรานัดแดกข้าวกันเฉยๆ
มีใครบ้างอะ
ไม่รู้ ก็
แบงค์อ่ะแบงค์เมื่อกี้แบงค์เขาไลน์บอกเขากลับรถอยู่ ติดไปเตือนเรียก
อืม หมดแล้วหนึ่ง หนึ่งจาน
เรากินแบบไหนกันเนี่ย
บุฟเฟ่ต์ไง
มันมีสามราคาเรากินแบบไหน
สองราคา สามเก้าเก้า ถ้าถูกสุดอะ
มีสมีสาม
สามเก้าเก้าเจ็ดก็
สอง
มีสาม
มีสองด้วย
สองราคามันจะมาสามได้ไงวะ
ก็มีสามเก้าเก้าห้าเก้าเก้ากับเจ็ดเก้าเก้าไง
โน มีสามเก้าเก้ากับเจ็ดเก้าเก้าเลย
อ้าวไม่มีห้าเหรอเดี๋ยวนี้ไม่มีห้าเก้าเก้าแล้วเหรอ
มีค่ะ
มี
อ้าวมีด้วยเหรอ
ก็ว่าทำไมราคามันโดดจัง
อ้าว แสดงว่ากูไม่ได้เปิดนี่หว่า
ว้ายจริงๆเลยเนี่ย
มีตัว
ก็นี่ไง สามเก้าเก้า
สามห้าก็เป็นตัวเพิ่มเข้ามาพักสองร้อยแล้ว
อันนี้
อ้าว
ก็มีเพิ่มเนี่ย
เอาเพิ่ม อ้าว นี่มาใหม่เหรอ
เออ
แสดงว่ามึงมาแอบแดกไอสัตว์ไม่ชวนกู
ก็บอกวันนั้นไงที่บอกที่บอกว่ามากับไอ้พวกชินโมไง
มึงไม่ อ้าวเลวแม่งไม่ชวนกูเลย มีอะไรเพิ่มอ่ะ โหเยอะเหมือนกันนี่หว่า
ก็ มีค่ะ มีโหนกลายบิกเก็ตนี้เนื้อติดมันเยอะ
ผมไม่กินเนื้อดิ
ก็ไม่ทานเนื้อก็มีเป็นเบคอนก็มีค่ะสันนอก
ไม่ทานเนื้อเหรอ
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องกินอันนี้แหละ
อ่าว่าเอานี้แหละ ไอสัตว์มีมาแอบแดกเลยไม่ชวนด้วยเลว
ไม่ได้แอบแดกวันนั้นยังบอกเลย
เหรอ
ที่มันอยู่ภูเก็ตอะ
กูจะอ้าวมึงบอกภูเก็ตกูจะจำได้ไง
รับอะไรเพิ่มสั่งได้ค่ะ
มึงกลับมาแล้วไงก็มาบอกว่าให้ที่เนี่ยดีนะมันมีสามเก้าเก้าห้าเก้าเก้าด้วย
แต่ก่อนมันมีแค่สามเก้าเก้ากับเจ็ดเก้าเก้าอืม
แต่ก่อนมีสองอันใช่เนื้อมันมีอันเดียวใช่ไหม
ค่ะเป็นสันคอตัวเดียว
เอาเนื้อกับเอาเนื้อกับหมูอย่างเงี้ยแหละ
หมูสไลด์นะ
เนื้อกี่ที่คะ
สองครับ
เนื้อสองหมูมาที่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับเห็ดเข็มทองครับข้าวข้าวเปล่าครับแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมครับ
อืม
ทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจังอีกแล้วอีกแล้ว
อืม
ท่านผู้ชมครับทุกครั้งทุกครั้งที่มันกินข้าวแม่งหกเสื้อทุกครั้งแม่ตีไหมตอนเด็กเนี่ย
หกแล้ว แม่แม่แม่ไม่ค่อยเห็น
แม่ไม่เลี้ยง
แอบแดก
แม่ปล่อย
แม่ให้ไปอยู่วัด
ตัดหางด้วย
อยู่หลวงตา น้ำจิ้มอะไรอร่อยสุดก็ได้ ไหนนี่กินอะไรเนี่ยไข่ตุ๋นโอ้โหหน้าตาดีนะ
อืมน่าชอบอันเนี้ย อืม สั่งสั่งกินคนเดียวด้วยเห็นแก่ตัวปะล่ะ
เออเห็นตัวไม่ถามกูสักคำ
พี่พิเศษชอบกินน้ำจิ้มนะ
<laughs> นี่
ไหน
เต้าเจี้ยว
อันนี้จะ
เต้าเจี้ยวอะไร
มัน
ไม่ใช่เต้าเจี้ยวซะหน่อย
น้ำจิ้มอะไร
งา
เมื่อไหร่ ไม่ใช่
หนูก็ว่ามันมันมันนะเต้าเจี้ยวต้องเปรี้ยวๆสิ
เจี้ยวถั่ว
เนาะ
มันถั่วเปล่า กูไม่รู้อ่ะ
ถั่วงาไง
เออ
เต้าเจี้ยว
ปลามั่ง หวังว่าปลาดอลลี่ไม่ใช่ปลาปลานิลนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเพราะว่าดอลลี่เนี่ยเขาเอาไปเอาปลานิลปลาสวายอะไรมาทำอ่ะ มันหลอกไงพวกร้านร้านที่แบบว่า
ไม่แต่ดีกว่านะปลาดอลลี่ที่ปลายแบบ
ถูก
ปลาถูกมากนะ
ได้
ปลาดอลลี่กินกินขี้อ่ะ
เออ
ที่มันจริงๆกินอยู่ใต้พื้นไงตรงพื้นอ่ะ
เลิกกินเลยเพราะหนูชอบไม่ชอบกินปลาดอลลี่เพราะมันเพราะมันเนื้อมันนุ่มไง
เหมือนปลาซักเกอร์อ่ะ เออนั่นแหละเพราะว่ามันกินมันนุ่มเพราะอะไรอะเพราะมันกินแต่
เลิกกินเลย
ขี้ข้างล่างอ่ะ
เลิกกินเลย
สัตว์เอ้ยปลาไม่สุก
เหมือนกิน กินกินเครื่องสูบขี้อ่ะ
ลวกชะลวกลวกแป๊บเดียวเอง ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับหิวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้แดกเลย
เหมือนปลาแบบพวกปลาดูดทำความสะอาดบ่ออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่นั่นแหละ ดาด้านี่ดูไปดูมาคล้ายๆกระเทยเหมือนกันนะ
พี่ฟ้าเนี่ยเขาจะไม่มี
เออ
ว่าเหมือนกันนะ
นานๆเจอกันทีพูดพูดดีๆหน่อยก็ไม่ได้
พูดจา
เอาไปหนึ่งป้าบ
นานๆเจอกันทีเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยเหมือนกระเทยเลย
เออ
น้องอยู่ไหนเนี่ย
น้องเหรอน้องสาวได้ใช่ไหมเพิ่งกลับจากฮ่องกง
อืม ที่ไม่พามานี่เพราะว่า
พี่เสกไม่ให้มา
<laughs> ไม่ใช่
ไม่มา
<laughs> ที่ไม่พามาเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่จีบใช่ไหม
ทำใจไม่ได้เดี๋ยวมาไม่ให้กูจีบ
จีบคนเล็กหนูอยู่อืม
อีกแล้วมีกี่คนเนี่ย
แล้วหา หนูมีสามคน แล้วก็บอกหนูว่า <laughs> บอกน้องยังเด็กอยู่ เขาบอกว่าเรากีดกันเอาซะงั้น
เออกีดกันกีดกัน
คนมันจะรักกันอย่าไปกีดกันเลย
เออเขาไม่รักอะสิสัตว์
ไม่ได้หรอกห่วงน้อง
กูจีบไปหมดแหละกูคนโสดทำอะไรก็ไม่ผิดเว้ยแต่ถ้ากูมีแฟนแล้วเนี่ยกูจะหยุดทันที
เออ
ไม่
หยุดอะไร
หยุดหยุดอยู่กับบ้าน
หยุดทำตัวเป็นคนดีแล้วฮะ
หยุดทำงานบ้านให้เมียที่บ้าน
ปกติไม่กูก็ไม่ได้แบบ เฮี้ยมากนะ จริงๆคำว่า Anti-Hero เนี่ยมีคนถามผมมาหลายคนแล้วว่า Anti-Hero น่ะมันแปลว่าอะไรจริงๆเราไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่เราแอนเราไม่ใช่คนที่ anti พวกพระเอกนะอย่าเข้าใจผิดถ้าแปลตามความหมายเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆมันคือฮีโร่ที่ไม่ใช่คนดีอ่ะ มันก็คือพระเอกที่ที่ไม่ใช่แบบเป็นคนภาพใสสะอาดอ่ะ
แบบแบบนี้ปะ
มันก็เหมือนโรบินฮูดอ่ะ
แบบนี้ปะ ข้างๆนี้ปะ
เนื้อได้ไหนคะ
ที่ปล้นคนดีมาช่วยคนจนเอ้ยปล้นคนรวยมาช่วยคนจนอ่ะ
พอพับไปเลยก็ได้
อืม นี่เนื้อเหรอฮะเนื้อไม่เอาค่ะไว้นู้นน่ะ
เอาไปเหรอ
น่าเอาหมูไหมเอาหมูมาคืนกูไว้
นี่ไงเออเอาหมูนี่ เดี๋ยวค่อยแบ่งกัน
ขอบคุณมากครับ
ผมมีสโลแกนนะ Anti-Hero อะ
ไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่ฮีโร่ที่ เป็นคนไม่ดีมันคือ
อืม
คนที่เป็นทำความดีทำสิ่งที่ดีแหละแต่ว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ด้วย
เออ นั่นแหละ
คือคนปกติทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเว้ย คือถ้ามึงจะไปเอาแบบ perfect ทุกอย่างดีหมดหล่อรวย
อืม
ฉลาดเป็นคนดีมีน้ำใจนี่แม่งไม่มีในโลกนี้หรอกแต่ว่าพวกมึงโง่รู้ป่ะ จริงๆโดนเขาหลอกแล้วไอ้ควาย
<laughs> อืมอืม แต่ผมมีคติ มีอะไรสโลแกนประจำตัว Anti-Hero นะ แม้พวกเราจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อมนะครับ แต่พวกเราก็พร้อมที่จะทำความดีนะครับ ผมทำความดีบ่อยนะ แม้ผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมก็ทำอ่ะ
สร้างภาพไง
สร้างภาพไม่เป็นไร เป็นภาพของความดีทำไปเถอะ ดีกว่าให้ผมไปสร้างภาพขี้เมาหยำเปบ้าผู้หญิงอะไรเงี้ย ผมไม่เป็นอ่ะ
ไอสิ่งที่พี่เสกทำข้างนอกอ่ะ
อืม
คือความดีอันนั้นเรื่องจริง
อืม
พี่เสกช่วย ช่วยพวกเด็กแบบ
เป็นเด็กใช่
พิการทางสมองช่วย
ช่วยประจำ
อืม
หลายอย่างเลย แต่ไอสิ่งที่แม่นไม่บอกมึงอ่ะที่มันอยู่ในความมืดมันอ่ะ ดีกว่าเยอะ
อืม อะไรวะ
พูดดีนะพูดดี
เพราะว่า พี่เสกเนี่ยเขามีลูกตั้งแต่เด็กไง
อืมใช่
เขาอายุแบบสิบแปดมั้งสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เก้าเก้ามีลูกแล้ว
เขาไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลลูกเขาก็ได้เขาจะเป็นแบบพ่อแบบคนอื่นที่แบบทิ้งลูกแบบช่างแม่งไว้เดี๋ยวให้แม่แม่งดูแลเดี๋ยวกูแบบช่างแม่งอ่ะนึกออกป่ะก็ได้ไงนี่คือเขาเลี้ยงดูลูกสามคนเลยนะถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงแบบอยู่ไปเตะฟุตบอลไปดูลูกพาลูกไปดูหนังทุกวัน
ใช่
ลูกกลับบ้านไหมยังมาเรามากินข้าวกันดีกว่าเงี้ยไม่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็จริงนะ
อืม ไม่ได้เป็นครอบครัวแบบนั้น
เออแต่ว่าเขารักของเขาอ่ะ
อืม ใช่
เขาสอนของเขาแล้วก็เขาก็ไปหาเงินของเขา พี่เสกเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ หาเงินแล้วเลี้ยงลูกมาตั้งกี่คนละ
ไอ้สัตว์เขาสามคนนะ
อืมใช่
กี่คนแล้ว
มึงจะเอาเกินกว่านั้นเหรอกู
ก็พูดไป
เดี๋ยว <laughs> ลูกกูด่าเอา
<laughs> เราก็ไม่รู้อ่ะถูกป่ะแม่งอาจจะมีสองครอบครัว
เอาอะ
ลูกลูกสาวลูกชายพี่เสกเนี่ย
ลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชายสองไม่ค่อยรักเท่าไหร่ลูกสาวโคตรรักเลยคนหนึ่ง
สอง อะไรอ่ะไอ้เหี้ยรักทั้งคู่แหละ
เอาลูกสาวคนเดียว
รักทั้งหมดแหละ
ทั้งหมดแหละอืม
แหม แต่ว่าลูกชายเนี่ย ผมจะสอนเขาแบบ เป็นลูกผู้ชายไง ไม่ได้สอนให้เขาแบบว่าพึ่งตัวเองไม่ได้ ผมสอนให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะส่วนใหญ่
โอ้ย สอนดีมาก สอนจนเป็นลูกผู้ชายจริงเลย <laughs> พกมีดด้วย
จริงดิ
ถ่ายรูปกลางทางด่วนเคยเจอป่ะ โพสต์กับรูปรถกลางทางด่วน
จริงเหรอ
อืม
มึงเห็นเหรอ ใน เฟซบุ๊ก มันเหรอ
อืม
อ้าว ไอ้เลว เดี๋ยวมึงก็โดนตำรวจจับหรอก
กลางคืนกลางคืนมันปิดมั้ง
อืม
ลองไปยืนอย่างนี้นะกับฟ้า
อืม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปภูเก็ต เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ย ประกาศ meeting ครั้งที่สามไป แม่งก็มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่ง เพราะเวลา meeting ใช่ไหม ก็จะมีแบบว่า เฮ้ย ขอหมูด้วยครับ
สั่งผัก
เอาครับ
เอาผักเอาผักแบบนี้นะ
เอาหมู
อย่าลืมข้าวผมนะครับ
สาม ก็เมื่อวานเนี้ยมี เอฟ ซี อ่ะ ในกลุ่ม กลุ่ม เฟซบุ๊ก ของผมอ่ะ เขาก็มาโพสต์ว่าเนี่ย เขาอยากมานะ แต่เขามาไม่ได้ เขาดูผมอยู่ประจำทุกครั้ง เพราะอะไรรู้ไหม เขา
เพราะว่า ยู บี ซี เสีย
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ เพราะว่า เขาอ่ะ
Facebook พัง
กิน กินอะไรไม่ค่อยได้ เขาเป็นมะเร็งที่ต่อมทอนซิลไง ตรงเนี้ยตรงคออ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาดูเขาดู
พี่เสกก็เลยกินยั่วเขาว่างั้น
เขาดูผมเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเขา เขาทำให้เขาเออ
เขาดูพี่
ให้เขากินได้เยอะขึ้น มีความอยากกินเยอะขึ้น
เฮ้ยรายการเธอมีประโยชน์มาก
เขาอยู่ภูเก็ต
ก็ดีนะ
อืม
ไปเยี่ยมก็ดิ
เดี๋ยวผมจะไป อ้าว ไปอยู่แล้ว นัดเขาไว้แล้วอาทิตย์หน้าไง แล้วก็มีพี่คนหนึ่งชื่อพี่สุ ก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน กำลังฟื้นตัวอยู่เชียงใหม่ เดี๋ยวผมไปแม่งหมดเลย
อืม
คือ คือผมมีความรู้สึกว่า อย่างน้อยผมทำรายการแบบเนี้ย มันอาจจะดูไร้สาระสำหรับใครบางคน ที่แบบว่ามองผมว่าแม่งหยาบคายบ้าง ปัญญาอ่อนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่สนใจหรอกพวกนั้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักผม
ฟังเหมือนกระเทย
ในด้านที่ผมเคยเป็นมา
เออ
นายว่าเราเหมือนกระเทยเราเครียด
คุณเริ่ม
เออ กูจะพูดอะไรต่อกูลืมเลย เนาะ ขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะ
น้ำจิ้มอะไรคะ
เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่น้ำจิ้มอะไรคะ
น้ำจิ้มงา
งา ไอสัตว์รู้
บิกี้ บิกี้ผมพูดว่าอะไรงาใช่ไหม
พูดเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวคนบ้านนอกอ่ะ
เออ บ้านนอก บ้านนอก
เดี๋ยวผมต้องไป
ไปไหน
เช็คไขกระดูกด้วย
ไปไหน กูก็ต้องไปเยี่ยมมึงอะเด็
ขอน้ำจิ้มงา
<laughs>
ไม่ใช่ผมต้อง
ปวดหลังเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่มันมีคนหนึงเป็นลูคีเมียผมต้องเอา ไปเช็คว่าเขาอาจจะ
ตรงกับเราหรือว่า
อืม
พี่จะบริจาคให้เขา
อืม
ว้าวดีนะอืม
อนุญาตนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งอิตาลีกับจีนไง
อืม
มันหายาก เนี่ย คนน่าสงสารอ่ะ
เออ
ถ้าใครเป็นลูกครึ่งนะถ้าใครเป็นเพราะว่าลูกครึ่งเนี่ยทั้งโลกมันมีประมาณแค่สามเปอร์เซ็นต์ก็บอกนะ
อืม อ่าฮะ
อืม
แล้วมันหายาก
อืม
อืมแล้วคราวเนี้ย
เราจะไปบริจาคให้เขาใช่ไหม
ถ้ามีลูกเราต้องซื้อไขกระดูกตั้งแต่ตอนเขา
เราต้องไปเช็คก่อน
อืม
คลอดเลยนะ
ไม่คือมันเจ็บนะแต่ว่าแบบมันมันไม่
อืม
คนที่เป็นลูคีเมียมันเจ็บกว่าคนที่ให้เยอะอะ
อืม
ถ้าเราให้เขาได้เขาหายเขาเขาอยู่ได้อะ
อืม
อืม
ก็ต้องเอาสเต็มเซลล์จากไขกระดูกเราอยู่ข้างหลังอะเขาจะดูดออกมานิดเดียวแต่เราไม่ เขาจะให้ไอ้นี่เรา ยาสลบ
อือฮึ
แต่มันก็น่ากลัวอยู่แต่
คือคือเราต้องพยายามหาคนที่มันแบบตรงกันใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวหรอก ใช่
อืม
แล้วน้องชายเขาคนเดียว ไม่ตรง
เนี่ย เห็นไหม Anti-Hero อ่ะ มันไม่จำเป็นหรอกภาพพวกผมอะเป็น bad boy นะ แต่จริงๆลึกๆอ่ะ ไม่ใช่ลึกๆหรอกคุณก็ทำของกูอยู่ประจำอยู่แล้ว ความดีอ่ะทำไปเถอะมันทำแล้วมีความสุขเหมือนรายการอ่ะเมื่อกี้ยังพูดไม่จบ ผมทำอ่ะ
แฟนเอาไข่ปะ
อาจจะมีคนว่ามั่งด่ามั่งแต่ช่างแม่งอ่ะผมไม่สนใจผมทำ
เอาปะ
เนอะ
แล้วผมมีความสุขผมก็ทำ
พี่เสกสั่ง
ถ้าทำแล้วผมไม่มีความสุขผมก็ไม่ทำ และรายการผมเนี่ยไม่เคยมีสปอนเซอร์นะครับบอกไว้เลย อย่าอย่าเข้าใจผิดบางคนหลายคนบอกว่ารายการผมเนี่ยมีสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นไม่มีนะครับ
บี เอ็ม Sport
คุณสังเกตดูได้ ว่าไม่มี
มา
ถ้ามีผมก็คงโฆษณาให้เขาไปแล้ว แต่ไม่มีนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงผมทำแบบเนี้ยผมชอบ ผมก็เลยทำถ้าวันหนึ่งผมไม่ชอบผมก็จะไม่ทำมัน แต่ตอนนี้ผมชอบชอบนะครับเพราะว่า ผมมีเพื่อนๆเยอะตั้งแต่ผมทำรายการเนี่ยเพื่อนผมเพียบเลย ทั่วประเทศด้วย
เนี่ยผม ผมว่าจะไม่ทำแล้วเนี่ยผมเริ่มไม่ชอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
อืม อันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่ชอบอันนี้มันเกี่ยวขี้เกียจไอ้เหี้ย
ก็ไม่ชอบที่จะต้องมานั่งเหนื่อย
อืม อืม ถึงเวลาก็ก็หยุดไปอยากทำเมื่อไหร่ก็กลับมาทำไป
ใช่
เออไม่เป็นไรเนี่ยคือมันเป็นตัวของตัวเราไงเราไม่ได้เฟกไม่ได้สร้างภาพ ส้นตีนอะไรนักหนานี่เอาเอาอันนี้มาหน่อย อันนี้อร่อย
อย่าลืมข้าวกระเทียมนะครับ
พี่หนูเอาเอาอันนี้ใส่ใส่พี่หน่อยดินี่นี่นี่มือพี่ไม่ว่าง
มาหนูให้หนูใส่ให้ไหมอ่าให้น้อง
นี่นี่นี่ อ่าเนี่ยใส่ให้ใส่ให้ เอาเลยอืม นี่นะ อ่าละ แหลม เฮ้ย ไอ้เหี้ย แดกหกใส่เสื้ออีกแล้วเต็มหลายจุดแล้ว
ขอพริกหน่อย
พริกอะไรอ่ะอ๋อพริกพริกเจ็ดสี
จริงๆผมไม่ได้ทำความดีเพราะอะไรวะผมไม่ทำความดีหรอก
อืม
ที่ผมอยากช่วยเขาอะ เพราะว่า ถ้าผมเป็นอะ ผมคงทรมานมากอะ
อืม
นึกออกไหม
เราอยากทำอ่ะ
เอาใจเขามาใส่ใจเราอืมดีแล้ว
แล้วก็ถ้าน้องผมเป็นแล้วผมให้ไม่ได้อะ
อืม อืม
ผมก็คงต้องไปอยากให้คนอื่นให้น้องผมได้ถูกป่ะ
อืมใช่
อันนี้พี่ชายเขาให้ไม่ได้อะ
แต่เขาก็อยากให้ใช่ไหม
แล้วคนอื่นไม่ช่วยอะนึกออกป่ะ
แล้วใครจะช่วยกันอ่ะในโลกมันก็มีการแค่เนี้ย แบ่งปัน เพื่อเพื่อนมนุษย์อ่ะโดยที่ไม่รู้จักกันอ่ะมันให้กันได้อ่ะมันก็ผมถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะ
คือพี่ฟ้าเห็นเขาแชร์หาใน Facebook ใช่ป่ะ
ไม่เพื่อนผมเองอะ
อ๋อเพื่อน
ย่าเขาเป็น
อืมเพื่อนเขา เดี๋ยวผมจะไปนะครับที่พี่สองคนที่เป็น เอฟ ซี ผมที่เป็นมะเร็งที่ภูเก็ตน้องเนยกับพี่สุที่อยู่ เชียงใหม่นะครับผมจะไปหาเขานะ ผมจะใช้ชื่อคลิปนั้นว่าแดกนี้เพื่อเธอนะครับ ผมจะไปแดกข้าวกับเขาเขาคงมีความสุขอ่ะแล้วเขาก็อยากให้ผมไปแดกกับเขาด้วย ตกลงมาแค่นี้เหรอ
ไหนแบงค์บอกว่าแบงค์กลับรถไงเดี๋ยวลองลอง
แล้วไอ้บอยอะ
ไม่รู้
เอ้ย
เมื่อคืนก็นัดกันดิบดี
มาแค่นี้ก็มาแค่นี้
เออช่างแม่งหรอก
เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อ
เออเออ กูลดความอ้วนอยู่นะ
ทุย
<laughs> อ่ะจม นับหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด
แล้วของที่อะไรวะ
แปด เก้าสิบเอาขึ้นดิ ไม่สุกไอ้สัตว์เอาลงมาอีก
มึงเล่นตลกแฮะ
ตลกเฮียอะไรล่ะกูก็นึกว่ามันสุกกูจะแดกไง
สิบห้าวิแล้วเนี่ยสุกแล้ว
อืม
สุกยัง
ยังแดงอยู่เลย
สุกร์เที่ยวันอาทิตย์ละ
อืมอ่ะมั่วแล้วมึง อืมประมาณสามสิบวิอ่ะ
เอาขึ้น
อ่า
อ่ะ
มาแดก
อ้าวไอสัตว์แม่งขโมยไปแดกด้วย
โดนขโมยไปแล้ว จบ
ไอ้เลว
อ๋อช่วยไม่ได้
อืม
ลีลามากไปนิด
ผู้หญิงหน้าที่ของผู้หญิงคือต้มผู้ชายแดก
แดกใช่
เราเกิดมาเป็นอย่างนี้สังคมต้องยอมรับต้องยอมรับ
เฮ้ยสมัยนี้ผู้ชายต้มให้ผู้หญิงกินดิ เออ